วันนี้พาพี่พี่ FC ทุกท่านมาเลาะทุ่งนะครับ มาชมท้องทุ่งนา หมู่บ้านช้างบ้านทราชของเรานะครับผมบริเวณทุ่ง หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม มองไปตรงไหนก็มีแต่ช้างนะครับ ตอนนี้ มองไปรอบๆก็จะมีช้างเต็มท้องทุ่งนาไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยครับ พาพี่ FC วันนี้เลาะทุ่งนะครับ วันนี้เลาะทุ่งครับ มาลงทุ่งบ้างครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับออกจากสนามบินครับ มาลงทุ่งครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ช้างนะครับผม ตอนนี้เลาะทุ่งครับ ทุ่งนาไม่มีข้าวครับ มีแต่ช้างเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ บริเวณรอบๆนี้มีหลายเชือกเลยนะครับ ก็อยู่ห่างๆกันไปนะครับ อยู่ตรงบรรยากาศรอบๆนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็น้องช้างก็จะได้กินตอสั่งข้าวตอฟางข้าวแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีเชือกไหนบ้างครับ เริ่มจากเชือกแรกเลยนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับผมนี่ครับผมสาวสวยน้ำหวานครับ คนลอยวันนี้ได้เอามากินต่อสั่งข้าวนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับผม นี่ก็เป็นข้าวที่ที่แล้งนะครับ ที่ไม่ไม่ออกรวงนะครับ ก็เลยผูกช้างมัดช้างกินเลยนะครับผม เพราะว่ายังไงก็ข้าวก็คงจะไม่เต็มเม็ดนะครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ให้น้องช้างกินเลยครับ นี่น้ำหวานครับ เชือกที่แรกเชือกที่หนึ่งครับอยู่ที่นี่นะครับ นั่นที่อยู่ใกล้ๆนั่นก็คือสีนวลนะครับ พังสีนวลครับผมอยู่ไกลๆนั้นก็เห็นแต่ท้ายนั่นก็คือพี่ดาวนะครับ พังพี่ดาวครับผม เดี๋ยวเราจะเอาคำหมื่นกลับมาหาพี่ดาวอยู่แถวๆนี้ครับเพราะว่าต้นไม้เยอะครับ พอที่จะพอผูกจะมัดได้นะครับผม วันนี้มาดูลาดราวนะครับ ว่ามีตรงไหนผูกได้มัดได้บ้างครับ อีกวันสองวันก็คงจะพามาครับผม นี่อยู่ใกล้ๆนี้ก็คือจะเป็นพังขันเงินครับ ขันเงินครับผม นี่ก็คือสาวน้อยดอกเหมยนะครับผม สาวน้อยดอกเหมยก็อยู่กลางทุ่งนะครับ วันนี้ หญ้าสมบูรณ์มากครับหญ้าสวยครับ ต่อข้าวเขียวขจีเลยนะครับผม สงสัยอิ่มแล้วมั้งครับนี่เต้นได้โยกได้ครับ ดูพุงน้องครับผม ไม่ได้เจอหลายวันเลยดอกเหมย ไม่ได้มาเจอหลายวันแล้วครับกลับบ้านมาสองสามวันแล้วครับนี่ คิดถึงพี่ๆไหมดอกเหมย คงไม่คิดถึงนะครับผมเพื่อนเยอะขนาดนี้ หันมาฝั่งนี้ก็หนุ่มหล่อครับผมพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมของหมู่บ้านช้างนะครับ พลายประกายแก้วครับผม ประกายแก้วตอนนี้ก็อยู่กับ สาวขันเงินครับเพราะว่าสาวขันเงินเข้าคิว ผสมนะครับเข้าคิวผสมครับ หนุ่มหล่อประกายแก้วครับ ประกายแก้วไม่คิดถึงคำหมื่นบ่ประกายแก้ว แก้ว สงสัยควานยังไม่ออกมานะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ย้ายหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลายๆเชือกครับผม นี่ก็จะเป็นสาวดอกคูณนะครับ สาวดอกคูณ อยู่บริเวณนี้ใกล้ๆกันหมดนะครับผม ฝั่งนั้นก็จะเป็นบุญเพิ่มครับ ฝั่งบุญเพิ่ม ฝั่งทางนั้นก็จะเป็น โมมีครับ นี่โมมี อีกไกลๆนู่นก็น่าจะเป็น พังทองดีนะครับ พังทองดีนะครับผม ตอนนี้สถานที่ก็เริ่ม เยอะแล้วนะครับ ที่ผูกที่มัดก็ ไม่ลำบากเหมือนแต่เก่าแล้วครับเพราะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้ว เก็บผลผลิตข้าวเสร็จแล้วก็ สถานที่ผูกที่มัดก็จะเยอะหน่อยนะครับ เราจะเลือกตรงที่ไม่มีน้ำนะครับเพราะว่า จะไม่ให้ เป็นหลุม หรือเป็นรอยเท้า ช้างนะครับผม เดี๋ยวเจ้าของนาเขาก็จะ ว่าได้นะครับ คันนาพัง อย่างนี้นะครับผม ต้องหาหลักที่ไม่มีน้ำนะครับ นาตรงไหนที่มีน้ำเราก็จะไม่ไปเหยียบไม่ไปลงนะครับ นี่ก็เลยที่ก็คือสาเหตุที่ยังไม่พา เจ๊คำหมื่นมานะครับ ต้องมาดูลาดราวก่อนนะครับว่า ตรงไหนพอจะเอาช้างอยู่ได้หรือว่า พอมีที่อยู่ให้น้องช้างของเรานะครับ เพราะว่านา นาควานโต้งเองก็ไม่มีต้นไม้นะครับ ไม่มีต้นไม้ก็เลย ปลูกไม่ได้ครับต้อง ก็ต้องพึ่งพา นาพี่นาน้องนะครับ ก็คงจะมาอยู่แถวๆนี้นะครับผมเพราะว่ามีต้นไม้เยอะครับ พอที่จะผูกจะมัดจะล่ามน้องช้างของเราได้นะครับ ก็ประมาณหลังวันที่ยี่สิบนะครับก็จะได้พามานะครับ คิดถึงดอกเมยครับผม ดอกเมยสายโยกเต้นถนนหน่อยหล่ะเอ้ย มาเต้นมาโยกจะเนาะ บ่เมื่อยดิ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วเต้นแล้วครับผม เต้นเหนื่อยก็กิน มองไปตรงไหนก็มีแต่ช้างนะครับ ตอนนี้ มองไปรอบๆก็จะมีช้างเต็มท้องทุ่งนาไปหมดเลยนะครับ นั่นก็น้ำหวานนะครับ เราก็จะผูก ไม่ยาวนะครับแล้วเราจะปล่อยโซ่ออกเรื่อยๆนะครับผม เพื่อจะให้น้องช้างได้กิน กินแบบไม่เหยียบไม่ย่ำนะครับให้กินเป็น ให้ราบเป็นหน้ากองไปเลยนะครับถ้าเรา ปล่อยโซ่ยาวแล้ว น้องจะเหยียบ หญ้าก็จะเสียหมดนะครับ เลยต้องเลยต้องให้กินไป ไปเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ ประกายแก้วครับ กลุ่มเอาหญ้านะครับผม ก็อยู่กับน้องดอกเหมยเช่นเคย สายเด้าสายโยก อยู่ไกลๆนู่นพี่ดาว พี่ดาวครับพี่ดาวอยู่นาตัวเองครับผม นู่นครับไกลๆนะครับ พี่ดาวอยู่นาตัวเองครับ โยกแต่น้อละ บริเวณนี้จะเป็นเนินเขาเรียกว่า เป็นเนินสูงนะครับเป็นนาโคก ภาษาบ้านเราเรียกว่านาโคกครับพี่น้อง จะเป็นโคกเพราะว่าเป็นเนินสูง ไม่ใช่ไม่ใช่นาที่ลุ่มนะครับไม่ใช่นาหนองนาลุ่ม ก็เลยไม่มีน้ำครับ ข้าวก็เลยไม่สวยครับผม นี่ก็ควานของดอกคูณก็ได้มาขยับ ขยื่นน้องออกจากหลักเดิมนะครับ ในเวลาเปลี่ยนหลักไปกินน้ำแล้วก็ ย้ายหลักใหม่ครับ หญ้าไม่อดนะครับผม กลางวันก็กินตอซังกลางวัน กลางคืนก็กินตอซังครับบางวัน เจ้าของมีสวนหญ้าก็ตัดหญ้ามา เปลี่ยนอาหารครับ สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับ กินตอซางข้าวนี้ช้างจะกินน้ำดีมากเลยนะครับผม อ้าว ดอกไม้เสียงอะไรเมื่อกี้ แอบเมื่อกี้ทำอะไร วันนี้พาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาเลาะทุ่งนะครับ มาชมท้องทุ่งนา หมู่บ้านช้างบ้านทราชของเรานะครับผมบริเวณทุ่ง หลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปช่องพังคำหมื่นและส่งกำลังใจมาให้ตลอด นะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ